อ๋อนี่ ผัวเมียตามกฎหมายมีความสุขดีเธอ20ฉัน40
จากนั้นวันนั้นก็มีอะไรกันเลย
ฮะเดี๋ยวติใจเย็นยังไม่ได้ถามอะไรเลยนะ
<laughs>
ที่เขา video call sex phone ที่เขาไปนอกใจเรา
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ทำบ่อยแค่ไหนล่ะ
ทำบ่อยมากเป็นร้อยครั้งค่ะ
เขาทำเป็นร้อยครั้งเลยเหรอกับเด็กกับผู้หญิงทั่วๆไปเนี่ยนะเป็นร้อยครั้ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่ามีคนแอบปลื้มนะเราก็บอกใครเนาะพอเราเห็นโปรไฟล์ปุ๊บเขาหล่อนะคะก็เลยถามว่าเขาหล่อขนาดนี้เขาโสดเหรอพี่ค่ะพี่สาวเขาก็การันตีว่าโสดค่ะโอเคถ้าโสดช่วงเวลานั้นเราก็โสดเราก็เลยอยากโอเค อยากที่จะสานสัมพันธ์ต่ออยู่แล้วอันดับแรกคือติดในภาพลักษณ์ที่เห็นครั้งแรกค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่รับผมเป็นเพื่อนยินดีค่ะ
ทีนี้พอคุยกันมาประมาณนึงนะคะก็ได้มีการนัดเจอกันนะคะตอนนั้นก็คือเราเอาเพื่อนไปด้วยได้ว่าเราเป็นผู้หญิงเราขอดูก่อนว่าเขามีตัวตนจริงหรือเปล่าพอเจอก็ เป็นหน้าตาแบบหล่อมากค่ะหล่อจริงยอมรับตรงนั้นเพื่อนข้างๆไปด้วยบอกพี่เดียของจริงนะคือเขาไม่ได้แบบว่าพูดเอาโปรไฟล์ตัวเองนี่คือของจริงพอเช้ามาปุ๊บนะคะเขาก็ทักมาทาง ไลน์เราบอกว่าโอเคพี่ชอบน้องนะ
คุณตอบเขาว่ายังไง
เหรอคะพี่อ๋อจริงเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังๆมาค่ะพอหลังๆมาปุ๊บก็จะมีเริ่มพูดคุยถึงเรื่องปัญหา ของเขาที่เกิดขึ้นซึ่งเราก็ถามเขาว่าเอ๊ะพี่ช่วงนี้พี่เป็นอะไรนะดูเงียบๆเขาก็บอกว่าตอนนี้พี่มีปัญหาเกี่ยวกับด้านธุรกิจเนื่องจากว่าช่วงเวลานั้นนะคะมันเป็นช่วงของโควิดทีนี้ในส่วนของเรื่องเงินเขาก็บอกว่าธุรกิจของเขามีปัญหาน้อง มีคนที่รู้จักพอที่จะปล่อยเงินนะคะดอกเบี้ยไม่เกิน5% ให้พี่ได้ไหมนะคะซึ่ง พี่จะคืนให้เป็นดอกเบี้ยประมาณนี้แต่ก่อนที่เขาจะให้เราไปยืมเขายืมเงินเราก่อนค่ะรอบแรกก็คือ 5,000 หลังจากนั้นเขาก็มีการโอนคืนแต่ว่ารอบ2นี่คือจะเป็นเงินก้อนใหญ่
เท่าไหร่
100,000ไหม
เขาบอกจะไปทำอะไร
เขาบอกว่าเขาธุรกิจของเขาคือคาแคร์นั่นนะคะมีปัญหาใช่ค่ะ
คาแคร์นะมีปัญหานะสุดท้ายได้เงินมา100,000
ได้ค่ะ
แล้วให้เขาไปเลย
โอนให้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะก็มีการขอยืมมาเรื่อยๆซึ่งอันเก่าก็ไม่ได้คืน
แล้วคุณไม่เฉลียวใจเลยเหรอ
คือเขาเนี่ยบอกเราตลอดว่าเงินแค่นี้มันไม่ใช่เงินที่เยอะซึ่งณเวลานั้นนะคะเขาบอกกับเราตลอดว่าเขากำลังจะขายบ้านที่กรุงเทพที่สำคัญด้วยการที่ว่าเราเนี่ยได้เป็นแฟนกับเขาแล้วคนที่เป็นแฟนกันในเมื่อเดือดร้อนนะคะเราก็อยากช่วยให้หลุดพ้นจากตรงนั้นแล้วเขาก็จะบอกว่าถ้าน้องไม่ช่วยพี่ตรงนี้พี่ก็ไม่สามารถที่จะต่อยอดตัวเองได้และพี่ก็ไม่สามารถที่จะเอาเงินกำไรจากธุรกิจที่เขาทำเนี่ยมาคืนน้องได้เราก็เลยให้ไป
นี่ยืม300 บาทหน่อยได้ไหมครับพูดจริงป่ะเนี่ยจริงจิยืม300นี่โอนให้500เอาตังค์มาให้พาพ่อไปหาหมอ
ค่ะ
6,500 เพราะพ่อหัวไหล่ขาด
ใช่ค่ะ
จริงไม่จริงไม่รู้นะ
จริงไม่จริงไม่รู้แต่คุณให้แล้ว
ค่ะ ให้แล้วค่ะ
เขาอ้างกับคุณด้วยว่าแม่เขาต้องการให้คุณสู่ขอคุณเป็นลูกเลยนะ
ใช่ค่ะ
เป็นลูกเป็นเมียเขานะ
ใช่ค่ะ
บอกคุยกับแฟนไม่มีใครว่าอะไรแม่ต้องการลูกสะใภ้อันน่ะอย่างนี้คุณก็หลงไง
หลงค่ะ
สุดท้ายเห็นว่าคุณไปยืมเงินลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมันจริงเหรอ
จริงค่ะ
ตกลงไปเสร็จโดนไปทั้งหมดเท่าไหร่
เกือบล้านค่ะที่เลิกกับเขาเพราะทวงเงินไม่เคยได้
เขายอมเลิกไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ยอมเลิก
ใช่ค่ะเขาบอก
เขายื้อ
ยื้อแล้วก็ยืมค่ะ
เขาบอกกับทางนี้ว่าฟ้องก็ฟ้องไปสิ มีให้เท่าไหร่นะ
500กับ1,000เขาดูตาม
มีให้500กับ1,000
ใช่ค่ะทางศาลก็จะให้ฉันจ่ายเธอแค่500กับ1,000หนูก็เลยบอกพี่ ถ้าเราจะมาฟ้องร้องกันแบบนี้หนูขอเอาเงินค่าทนายอ่ะที่พี่จะฟ้องกันกับหนูนะเอามาคืนหนูได้ไหม
นี่ทีมงานเราพยายามประสานอยู่ตลอดนะครับเมื่อเช้าเนี้ยโทรไป บอกจะคุย จะโฟนอินด้วยแต่ปรากฏตอนนี้กลิบถ้าวันนี้ผู้ชายก็ดูอยู่อยากจะบอกอะไรเขาครับเชิญครับ
ก็เงินที่ยืมไปอะค่ะก็ขอคืน ทุกบาททุกสตางค์แค่นั้นค่ะ
เขาก็ดูเหมือนมีน้ำใจมีอะไรอย่างงี้เราก็ไม่ได้คิดถึงแบบว่าเขาจะร้ายกับเราหรืออะไรเงี้ยเขาก็แบบเราก็คิดว่าเขาก็ดูแบบไม่มีพิษมีภัยอะไรเงี้ยค่ะเหมือนเขาแบบเริ่มบอกว่าติดต่อน้องผู้ชายให้คนนึง
ทำไมอยู่ๆมิ้นถึงแนะนำผู้ชายให้มารู้จักเรา
ก็เหมือนแบบเราก็พูดแบบนี้เราก็ไม่มีแฟนนะ
เห็นรูปแล้วเป๊กไหม
อย่างเงี้ยพี่มันเขาหล่อนั้นก็ต้องมีคนชอบอยู่แล้วแหละ
พลอยเองเนี่ยเชื่อสนิทใจว่าแม็กเป็นคนทักมาคุยแต่ข้อเท็จจริงเนี่ยยังไม่รู้ว่าเป็นแม็กเป็นคนคุยหรือมิ้นเป็นคนคุยและอ้างว่าเป็นแม็ก
เหมือนประมาณว่ามิ้นบอกว่าเนี่ยแม็กสั่งของเราก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นเสื้ออะไรแต่เขาบอกว่าเป็นเสื้อฮูดแล้วก็ปักชื่อเราแล้วก็ปักชื่อเขาอะไร
อันนี้มิ้นบอก
เสื้อคู่ไหม
ใช่เหมือนจะเป็นเสื้อคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็แบบเหมือนประมาณว่าผมทักหาพี่มิ้นไม่ได้โทรหาพี่มิ้นไม่รับอะไรอย่างเงี้ยแบบพี่ติดต่อพี่มิ้นได้ไหม พอดีว่าของจะมาส่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเนี่ยพี่ก็ติดต่อมิ้นไม่ได้เหมือนกันแต่เอาเงินพี่ไปก่อนไหมแล้วค่อยมาคืน
อ๋อ
เราแรกถามว่าโอนไปให้ใครโอนไปชื่อไหน เขาก็บอกโอนให้พี่มิ้น
แต่เป็นแม็กขอยืมแต่โอนเป็นโอนให้มิ้น
ใช่ค่ะ
เสียเงินครั้งแรก 1,000 บาทหลังจากนั้นมีโอนอีกมากน้อยขนาดไหนคะ
ก็เหมือนแบบยิบย่อยอะค่ะ300 500 200แล้วแบบ60 50อะไรเงี้ยก็ไปเรื่อยๆค่ะ
เขายืมไปทำอะไร
ทางแม็กใช่ไหมคะ
เขาอ้างว่า
จ่ายค่าของค่ะค่าของที่เขาสั่ง เหมือนเขาสั่งของให้เราอะไรเงี้ยแบบ
เราได้ของบ้างไหม ที่เรายืมให้เขายืมไปเนี่ย
ไม่เคยเห็นแต่หนูเคยถามมิ้นว่าของมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกประมาณว่าของอยู่ห้องป้าแม่บ้าน
19 บาทก็ยังโอน
ก็ยังเอา
ที่โอนไปจากสลิปมันก็คือเข้าบัญชีมิ้นหมดเลย
ใช่ค่ะ
ไม่มีบัญชีแม็กเลย
ใช่ค่ะส่วนใหญ่เป็นบัญชีมิ้นไม่ว่าจะเป็นค่าโรงพยาบาลหรืออะไรก็คือจะเข้าบัญชีมิ้นหมดเลย
ค่าโรงพยาบาลอะไรคะ
ก็เหมือนว่าเดือนตุลาวันที่10ก็เหมือนกับว่าน้องอะโดนกระทืบมาอะไรมาใช่ไหมคะ
น้องโดนกระทืบ
แม็ก
เล่าให้ฟังว่าโดนทำร้ายร่างกาย
จะเป็นพี่ไหมและเดือนตุลา
ไหมไหนอ่ะ
จะเป็นพี่ชายของแม็กทักมา
ตัวละครตัวต่อไป
ไม้คือพี่ชายแม็ก
ใช่ค่ะเป็นพี่ชายของแม็กจะใช้ไลน์นั้นอะทักกลับมาบอกว่าเนี่ย
ใช้ไลน์ของมิ้น
ใช่ค่ะ
ขาด 1,800 พร้อมย้ายมิ้นทักมามี500พร้อมเอาน้องมาเฝ้าแล้วมันทะเลาะกัน
อันนี้เขาขอยืมเท่าไหร่นะเมื่อกี้เห็นคือ 1,800 เหรอคะ
1,800เหมือนกับว่ามิ้นหาได้500ก็เหลืออีกเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เหลืออีก 1,300 ที่หนูต้องไปหามา
เรามาจับโป๊ะได้จริงๆว่าคนที่คุยเนี่ยไม่ใช่แม็กแต่เป็นมิ้นจากอะไร
คุยกับพี่เจ้านายเนี่ยแหละค่ะ
เจ้านายของใคร
เป็นพี่ที่ขายของใน TikTok ค่ะ ก็คุยแล้วเขา ก็เหมือนกับว่ามิ้นท์ทักไปหาเขา แต่เป็นไลน์ที่ แม็กคุยกับหนู
คุยกับหนู
ใช่
อ๋อ
หนูจะชี้แจงไหมว่ามันไม่ใช่ตัวหนูมันเป็นไลน์ของแม็กอะไรเชิญเลยครับ
อ๋อไม่เป็นไลน์ของหนูค่ะ
แล้วแม็กอะ
แล้วแม็กอะคะ
เป็นรุ่นน้องอะค่ะ
ตอนแรก แม็กเป็นคนคุยกับพลอยจริงๆเหรอคะ
ใช่ช่วงแรกค่ะแต่ช่วงหลังคือเป็นหนูเองคือหนูอยากให้เพื่อนหนูกับน้องคือคุยกัน
แต่การโอนเงินแต่ละครั้งเนี่ย มันโอนเงินไปให้แม็กหรือว่าโอนเงินไปให้มิ้นท์นะครับ
คือตอนแรกคือของน้องค่ะแล้วก็โอนมาผ่านบัญชีของมิ้น
แล้วมิ้นโอนต่อให้แม็กเหรอคะ
ถ้ามันมีปัญหาสุดท้ายแล้วคือมิ้นก็จะคือจะรับผิดชอบแล้วก็ช่วย พลอยทั้งหมด
แน่นอนว่าเขาจะเลิกกันหรือรักกันน่ะมันห้ามกันไม่ได้แต่สิ่งที่หนูไม่ควรทำก็คือหนูไปแอบอ้างเป็นคนอื่นไปคุยกับเขา จะได้เงินน้อยได้เงินมากมันคนละเรื่องแต่การที่หนูไปบอกว่าเป็นแม็กนะและไปคุยกับพลอยพลอยเชื่อพลอยโอนเงินตรงนี้มันเข้าข่ายความผิดนะครับพี่แก้วพูดให้ฟัง
เข้าใจค่ะ
มิ้นคะแล้วไม้มีตัวตนไหมคะ
เหมือนมันก็คือเหมือนระบุขึ้นมาพี่เพราะว่าไม่รู้จะคุยต่อหรืออะไรยังไงอะค่ะระบุขึ้นมาให้มันมีตัวตนอะพี่คือเขาก็
นั่นแหละเขาเรียกว่าหลอกอุปโลกขึ้นมา
อ๋อ
คือหลอกใช่ไหม มีกี่ข้อหาครับพี่แก้วหลัก
ๆคือหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของฉ้อโกงโดยการแสดงตนเป็นคนอื่นไอ้เรื่องนี้โทษหนักมาก
โทษเท่าไหร่ครับ
โทษตรงนี้จำคุก5 ปีต่อกรรม
ก็แสดงว่าถ้าเขาหลอกไป100 ครั้งสลิป100สลิปเนี่ย500 ปี
500 ปี
รู้จักกับทางฝ่ายชายที่บริษัทก่อนทำงานด้วยกันเป็นเพื่อนร่วมงานกันค่ะ
เป็นนามสมมุติว่าทอม
คือเขาเข้ามาจีบเราเริ่มมาคบกันประมาณปี 50 ถึง 51 เนี่ยค่ะเป็นแฟนก่อนสักพักคือมีคนมาบอกว่าเขามีภรรยาและมีลูกนะบอกเขาว่าเรารับไม่ได้เลยเพราะว่าเราไม่อยากจะมีปัญหาทีหลังเขาบอกเขาหย่ากับเมียแล้วแต่ว่ายังตกลงกันไม่ได้ที่ต้องติดต่อกันเพราะว่าแย่งลูกกันอยู่เราก็เลยบอกขอดูใบหย่าเขาเขาบอกเดี๋ยวเอามาให้ดู
ครับ
ยังไม่สะดวก
ครับ
เราก็ขอมาเรื่อยๆค่ะก็ยังไม่ได้เราก็ไม่เอาเราหนีเขาก็ตามไป take care ดูแลเพื่อที่แสดงความจริงใจพาลูกไปว่าเขามีแต่ลูกนะเขาไม่ได้ยุ่งกับภรรยาแล้วเราก็ใช้เวลาอยู่พักใหญ่จนสุดท้ายเราก็ใจอ่อนคบกับเขาจนเขาบอกว่า ให้เราออกมาอยู่ด้วยกันเถอะมาดูแลเขาเขาไม่อยากอยู่ห่างกันแบบนี้เราก็เลยคิดอยู่นานว่าก็ไม่มั่นใจเพราะว่าเรามีงานทำอยู่ดีๆจะไปแบบฝากชีวิตไว้กับคนอื่นมันก็ ไม่แน่ใจเราก็เลยบอกว่า ถ้าเขายอมที่จะจ่ายเงินเดือนให้เท่าที่เราเคยได้ โอเคหรือยังเราก็เลยโอเคก็ได้เพื่อนก็บอกว่า เขาเป็นคนดีเขาดูแลเราได้จะบินจนแก่หรือไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัดสินใจลาออกจากการเป็นแอร์
ใช่ค่ะ
เรามารู้เมื่อไหร่ว่าเขายังไม่ได้จดทะเบียนหย่ากับทางภรรยาเก่า
ปี63ค่ะ
ทำไมก็ถึงจดทะเบียนกับคุณ
ก็เขาคงพร้อมแล้วอะค่ะเขาก็เลยโอเคไปจดทะเบียนก่อน
ปีไหน
ปี65ค่ะหลังจากนั้นเราอยู่ด้วยกันมาปกติเลยนะคะไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ จนกระทั่งประมาณสักปลายปี67ก็จะมีคนมาถามเรื่อยๆว่า ยังอยู่กับคุณทอมไหม ยัง รักกันดีไหมเราก็ใช่อยู่กันปกติดีทุกอย่างจนกระทั่ง Instagram ของเขามันเด้งขึ้นมาเรารู้ว่าสามีเราไม่เล่นโซเชียลอยู่แล้วเราก็เลยเข้าไปดูแล้วก็เจอว่าเขา follow อยู่แค่2คนซึ่งก็คือเพื่อนสนิทของเขาและอีกคนหนึ่งคือผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้ซึ่งเราไม่รู้จักเลยเราก็เลยทักไปหาเขาเลย
ผู้หญิงคนนั้นเป็นทำงานอะไร
เป็นแอร์โฮสเตส
สายการบินเดียวกันไหม
สายการบินเดียวกับเขาค่ะ
ไม่ทราบว่าน้องรู้จักยุดไหมคะ ทราบค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะแล้วทราบไหมคะว่าพี่เขามีภรรยาแล้วเห็นว่าเขาหย่าแล้วนะคะยังค่ะพี่เป็นภรรยาของเขาเหรอคะรู้ไหมคะน้องโดนเหมือนพี่เลยโดนยังไงคะตอนเขามาจีบพี่แล้วตกลงเป็นแฟนกันแล้วพี่ไม่ทราบว่าเขามีลูกมีภรรยาอยู่แล้วค่ะเขาบอกหย่าแล้วเหมือนกันเลยไม่ทราบว่าอยู่ค่ะมีลูกแล้วเขาหลอกพี่ยังไงคะมีลูกกับภรรยาคนแรกค่ะหลอกว่าหย่ากับแม่ของลูกแล้วอันนี้ทราบค่ะว่ามีกับภรรยาคนแรกแล้วเขายังอยู่ด้วยกันเหรอคะเขาเลิกกันนานแล้วค่ะอยู่กับพี่มา20 ปีแล้วค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่อยากรู้แค่นี้ขอบคุณค่ะค่ะ
พอเขาทราบความจริงเขาก็รับไม่ได้น้องผู้หญิงอะค่ะ เขาก็กลับไป
คุณพูดกับผัวว่าไงเอ้ยพูดกับสามีว่าไงขอโทษ
ไม่ได้คุยกันเลยค่ะ
ฮะ
ก็เขาก็ขึ้นห้องไปเลยเขาก็โมโหเราก็โอเคปล่อยให้เขาอารมณ์เย็นลงก่อน
แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงมันคุยกันยังไง
หลังจากนั้นอีกวันหนึ่งเขาก็ออกจากบ้านเลย ออกจากบ้านไปแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยค่ะ บอกว่า ไปตายดับหน้าก็คือตั้งแต่เขาออกจากบ้านไปก็ เขาก็ไปตามง้อ ผู้หญิงฝ่ายหญิงแล้วก็ ตอนแรกฝ่ายหญิงก็เหมือนจะไม่ยุ่งด้วยแล้วนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็ยัง
คบหากันก็
คบกันเหมือนเดิม
คุณฟ้องอะไรไปบ้าง
ฟ้องหย่าเรียกค่าเลี้ยงชีพตัวฝ่าย
ไป
ผู้หญิงผมก็ฟ้องเรียกค่าทดแทนไปแต่ก็เรียนตามตรงว่าคุณเอเนี่ยเขาลำบากเรื่องเงินทอง ไม่มีเงินคือเขาถูก คุณแอมเราเลย
เขาตัดค่าใช้จ่ายทุกอย่างเลยค่ะ
ธรรมดาเขาให้คุณเดือนเท่าไหร่
รวมทั้งสิ้นก็ประมาณเบ็ดเสร็จเดือนละ150,000ค่ะคือเราใช้วิธีขายของในบ้านหมดเลย
อืม
ทุกอย่างของใช้ส่วนตัวทุกอย่างขายหมดเพื่อที่จะเอามาประทังชีพจ่ายค่านู่นค่านี้ที่เขาไม่จ่ายอะค่ะ เพราะว่าเขาจ่ายมาแต่ค่าเช่าบ้านอย่างเดียวแล้วคือจบ ค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างค่ากินค่าอยู่คุณหาเอาเองฉันไม่สนใจเพิ่งมาเดือนที่แล้วนี่เองค่ะที่เริ่มเข้ากลับเข้ามาเหมือนจะกลับมาดูแลบอกว่า จะทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็คือมีจุดประสงค์
จุดประสงค์คือ
ขอแลกกับใบหย่าค่ะ
นั่นถามจริงวันนี้ยังรักเขาอยู่ไหม
มันหมดไปตั้งแต่วันที่เขาออกจากบ้านไปแล้วค่ะแล้วเขาทิ้งไป มันหมดแล้วค่ะ 6-7 เดือนที่ผ่านมาใช้เวลาทำใจหมดแล้วอยู่ได้เพราะแมวค่ะก็เอาเป็นว่าในระหว่างที่เราลำบากอดอยากแต่เขาไปเที่ยวกันกินหรูอยู่แพงอยู่สบายเขาไม่คิดถึงเราเลยก็เราก็ไม่ควรมีน้ำตาให้เขาอะค่ะ
สิ่งที่วันนี้คุณต้องการคุณต้องการอะไร
มาคุยกันดีกว่าค่ะ อย่าใช้วิธีบีบบังคับให้เซ็นใบหย่ากันอย่างนี้เลย
คุยกันได้ปีกว่าแล้วก็เขามาอยู่กับเราได้ 8-9 เดือนแล้วก็สมรสได้ประมาณ 5-6 เดือนค่ะ
เขาทักมาหรือเราทักไป
น่าจะเป็นเรามากกว่าค่ะเราต้องการหาผู้ชาย
อุ้ยตาย
วันแรกที่ไปรับที่บขส.เขาก็ กอดเราแต่แล้วก็ไปหาโรงแรมกันแล้วพี่ก็ถามว่า
หาโรงแรมทำไมอ่ะ
ก็คือไปหาโรงแรมนั่งคุยแล้วก็ไปหาโรงแรมนั่งนอน
นี่ครั้งแรกเลยนะ
อันนี้วันแรก
วันแรกนะวันแรกเอาดูซิวันแรกเอาเปิดมา
โอ้
วันแรกค่ะ
นี่วันแรกก็นั่งตักกันซะแล้วเหรอ
<laughs> คุยกันก็ปีกว่าแล้วเนาะก็คือสนิทกัน
อ๋อเราคุยกันมาปีกว่าแล้วอ๋อนี่ ผัวเมียตามกฎหมายมีความสุขดีเธอ20ฉัน40
จากนั้นวันนั้นก็มีอะไรกันเลย
ฮะเดี๋ยวติใจเย็นยังไม่ได้ถามอะไรเลยนะ
<laughs> พี่เป็นคนหื่นมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวพอพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
ใจเย็น
ไม่ต้องไปแล้ว
เขาก็ยืนยันกับพี่ว่าเขาจะดูแลกันจนแก่เฒ่าแล้วก็ มาให้ความหวังเราต่างๆนานาแบบนี้ค่ะตอนนั้นก็คุยกันอยู่เขาบอกว่าเขาเป็นทหารเกณฑ์
มาอยู่กันนานแค่ไหน
ประมาณ 8-9 เดือนแต่ว่าสมรสกันแค่ 5-6 เดือนค่ะ
เรื่องมาแตกตอนไหนที่พี่เองถึงได้รู้ว่าผู้ชายคนนี้มาหลอกพี่
หนึ่งละเรื่องคุยผู้หญิงพอเดือนแรกก็มีแล้วว่ามีผู้หญิงโทรแล้วก็แชทมาแล้วก็ คุยว่าพี่ขอค่าตัวหนูหน่อยเพราะว่ามัน
เดี๋ยวพี่อย่าไปพูดอะไรอย่างนั้น
อ๋อค่ะคือเอาผู้หญิงมาทวงค่าตัว
ผัวพี่ลบออกหมดแล้วค่ะติดหนูอยู่1,000หนูเห็นเป็นลูกค้าประจำให้ติดเป็นลูกค้าประจำนะ
ค่ะ
แต่นี้อะไรไม่มาจ่ายให้หนูเลยแอบแซบง่ายๆนัดไม่ยากพี่ทราบไหมว่าผัวพี่เองเนี่ยไปมีสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนี้ตัวเป็นๆหรือผ่านกล้องโทรศัพท์
อันนี้พี่ไม่ทราบค่ะ
แต่เขามาทวงหนี้พี่เป็นค่าอะไร
ใช่ค่ะ เป็นค่า ที่ไปแอบแซบกันเนี่ยค่ะเขาบอกว่าไอ้เต๋าเนี่ยไม่ได้จ่ายเงิน ครั้ง
แต่ไม่รู้ว่าไปได้กันจริงๆหรือว่าได้กันผ่านโทรศัพท์
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นก็มีแบบนี้ต่อเนื่องเรื่อย
ต่อเนื่องเรื่อยๆค่ะเป็นคนอื่นด้วย
ๆขอเลิกไหม
ขอเลิกค่ะ
พี่หย่าหรือยัง
หย่าแล้ว
หย่ากันได้ยังไง
ก็คือผู้กองเรียกปู่เขามา
ก็หย่ากันจบแล้วมันไม่จบเหรอ
แต่ยังไม่จบ
เพราะอะไรยังไม่จบ
ปู่เขา มาถึงโรงพักปุ๊บ เดี๋ยวกูจะเอาอีนี่สองคนทั้งแม่ทั้งลูกไม่มีชีวิตอยู่เดี๋ยวคอยดูเถอะ
ตัวไอ้เต๋าอยู่ไหม
เต๋าอยู่ไหม
ไอ้เต๋าก็อยู่ค่ะ
เต๋าก็อยู่
ค่ะ
แล้วเต๋าทำอะไร
ก็นั่งอยู่เฉยๆเราก็ๆใช่ค่ะ
ฟังเฉย
แล้วทำไมถึงตัดสินใจไปหย่าล่ะครับ
เรื่องผู้หญิง
ที่เขาวิดีโอคอล sex phone ที่เขาไปนอกใจเรา ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ทำบ่อยแค่ไหนล่ะ
ทำบ่อยมากไป100 ครั้งค่ะ
เขาทำเป็น100 ครั้งเลยเหรอกับเด็กกับผู้หญิงทั่วๆไปเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
เป็น100 ครั้ง
ค่ะคุณหนุ่มค่ะ
ในระยะเวลาเท่าไหร่
ในระยะเวลา
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งก็พี่ก็จับได้ทุกเดือนแล้วก็มันก็
เดือนหนึ่งมันทำเป็น
พี่
เดือนหนึ่งมันทำเป็นร้อยเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับปู่ครับป้าเนี่ยไปด่าผู้หญิงเขาไหมไปด่าทางฝั่งของตัวฟ้าเขาไหม
ไม่
แล้วทำไมเขาบอกว่าปู่กับป้าไปด่าเขาอะครับ
โอ้ยไม่จริงเลย
แล้วความจริงมันเป็นยังไงอะครับปู่
ปู่ไม่รู้เรื่องเลย
ผู้กองได้ยินอยู่ค่ะปู่ขามาถึงก็บอกว่าจะเอาชีวิตมึงทั้งสองคนแม่ลูกผู้ตาย
บ่มี นี่
บ่มี
ทำไมโกหกตอแหลล่ะคะปู่ขา
เดี๋ยวสิจ้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะเต๋าเป็นลูกศิษย์ของตุ๊ใช่ไหม
ใช่ใช่พอดีก็มันไม่ค่อยเต็ม
อุ้ยตาย
เดี๋ยว
มันไม่ค่อยเต็มมันเป็นเด็กพิเศษไงอย่างเงี้ยมันอ่านหนังสือไม่ค่อยได้
อ๋อ
มันเป็นเด็กพิเศษ
มี จดหมายที่เต๋าเนี่ยเขียนให้ฟ้า รับผิดชอบทุกอย่างว่าจะไม่ทำอีกข้าพเจ้าในเต๋าจะทำใบสัญญาให้กับนางสาวฟ้าว่าด้วยเหตุ
เหตุผล
ข้าพเจ้าได้ทำผิด ในการแฮ็กเฟซไลน์ TikTok ของนางสาวอันมีโทษต่ออาญาตามกฎหมายข้าพเจ้าขอยอมรับผิดทุกอย่างรับทั้งเรื่องเงิน35 ล้านบาทเฮ้ย
เต๋าไอ้หนังสือรับสภาพที่เต๋าเป็นคนเขียนนะครับที่บอกจะให้เงิน35 ล้านมันยังไงอะเต๋าเอ้ย
ไม่มี
มันขึ้นอยู่นี่ไง
นี่ค่ะของจริงก็มีค่ะ
อ้าวแสดงว่าฝ่ายผู้หญิงโม
ไม่ใช่ค่ะ
นี่เต๋าเขียนนะ
มันเขียนคนเดียวมัน
ถ้าเกิดตัวของคนทำเนี่ยเขาไม่เข้าใจถึงเจตนาเนี่ยมันเป็นโมฆะ
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
ถ้าเกิดคุณเต๋าเป็นเด็กพิเศษอะคือไปเป็นทหารเกณฑ์ได้เหรอ
เขาจับใบแดงได้จ้า
ไม่ใช่แต่ว่ามันต้องมีการทดสอบจากแพทย์สิครับ
มันอยู่บ้านคุณนายนะคะ
แต่ว่าเป็นทหารเกณฑ์จริงไหม
แม่นจริงค่ะอยู่บ้าน
แล้วอยู่บ้านคุณนายปกติไหม
ปกติเลยค่ะ
เดี๋ยวเอาถามตรงนี้
ผู้หญิง
ไม่เดี๋ยวก่อน
ไม่เมื่อก่อนหมายถึงว่าไม่ได้แจ้งถึงที่ว่าจะเป็นเด็กพิเศษใช่ไหมพอดีมันเป็นแบบว่า คนไม่ทันคนอะไรอย่างเงี้ยคือว่าหัวมันช้า
เปลี่ยนละ
ไม่ค่อยได้
ตกลงไม่ใช่เป็นเด็กพิเศษแต่เป็นเด็กไม่ทันคน
บัทันจะได้พระโทษเขาเนี่ยบัทันมัน เรานี่แหละไม่ทันมัน
ทำไมอ่ะ
โอ้โห
ยังไง
จับได้จับไม่ได้ไล่ไม่ทันค่ะ เราเป็นเมียเรารู้หมดค่ะมันสร้างเฟซโอ้โหเป็นร้อยมี Google สร้างขึ้นมาเป็นร้อยหลบเราพอเราจับได้ปุ๊บเอาไปนู่นอีกแล้ว เราไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นะคะ